เทเลยเทเลยเทเลย โอ้พระเจ้าจอยมันเยอะมาก ดูเดี๋ยวทุกคน เอาพริกใส่สักหน่อยไหม
อืม เอาพริกป่นนะ
มากินกินกิน นี่นะทุกคน ไก่ส้มตำมาพร้อมแขกรับเชิญนะวันนี้ กินโชว์กล้องด้วยกินโชว์กล้องด้วย ทุกคน วันนี้ อาหารจานเด็กและจานหลักและจานดักและจานเด็ก อร่อยมาก แค่ดมกลิ่นก็อร่อย ไม่พูดได้ อร่อยไหม
ส้มตำอร่อยมากเลย
ร้านนี้อร่อยแล้ว จะมี EP 2ทุกคน ไก่นี่อร่อยชิบหาย
ไก่เกาหลี
ไก่เกาหลีจะไปกินเกาเหลา ไก่อร่อยเนาะ
อืม ขายข้างร้านเกาเหลา
ไก่เกาหลีไข่ข้าวร้านเกาเหลา นี่ถุงขยะวะ มีผักอีกไหมน่ะ
ครับ ไม่ผักหรอ ผัก